Best version ของตัวเองที่ดีขึ้นทุกวัน
Balance
ใช
รู้จักตัวเองแล้วก็เอาเอาสิ่งที่มันแย่กับเราออกไปเนาะ
่ ถูกต้องค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่ดีมาก อันนี้ดูได้ทุกแพลตฟอร์มหรือยังคะ
อันนี้ตอนยอทอยอทอแอปแดงมาอย่างจ้า
มีคอมเมนต์อะไรมาบ้างอ่านได้นะ
อ่า
ว่าร้องเขาบอกว่าร้องไห้ฉ่ำเลยค่ะคือเก่งกันมากที่ผ่านเรื่องราวแบบนี้มาได้เราภูมิใจในตัวพวกพี่ๆมากเลยนะคะ
อ่าขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะมัมมี่มัมมี่อยู่มสองมัมมี่คนนี้
มามีมามีมามีแบมบี้
มามีแบมบี
ใช่มาแชร์เรื่องราวกันได้นะครับ
ใช
ใคร่ที่ดู episode แปด ไปนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าพวกเรามีเรื่องที่ relate กับพวกคุณนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ หรือว่าติด แฮชแท็ก BoysVibeTheProject Ep แปด นะครับ เข้ามาเดี๋ยวเราจะไปตามอ่าน หรือว่า cap cap อะไรลง story ก็ได้นะครับ
อ่า บอกแฟนๆนิดนึงว่าวันนี้อาจจะเห็นมุมที่อ่าที่ทุกคนไม่เคยเห็นนะ
ใช่อาจจะได้เห็น
ถ้าเกิดรักเราเมตตาเราก็
ถ้า ถ้าสมมติว่ารักเราเมตตาเรานะครับ ก็ช่วยกันโหวตให้กับพวกเรานะครับ Boys Vibe The Project นะครับ
ใช่ไหมใช่ไหมก็ TikTok TikTok TikTok
โปรเจกต์นี้มีโหวตกันด้วยนะทุกคนก็สามารถโหวตได้ สอง ช่องทางนะครับช่องทางแรกนะครับก็คือแอปพลิเคชัน
เมื่อเช้าก็ทีนึงละ ที่ช่องเก้าอ่ะ
e m o s นะครับ
เดินมา
แล้วก็ช่องทางที่ สอง ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท บอยส์ไวท์เดอะโปรเจกต์ ดอท คอมนะครับ
เป่าทั้งวัน ใช่
ใช่
มาแล้วกลับมาแล
อ่ายอทอ้มาแล้วยอทอกลับ
ว
มาแล้วมาแล
มาแล้วจ้า แอป้แดงจ้า
ว
สวัสดีแอปแดงทุกคนนะครับ
นี่มัม
เมื่อเช้าอ่ะ
มัมมี่ มัมมี่น้องจีนบอกว่าพี่จีโน่กับพี่ช้างจับมือกันทั้ง อี พี เล
เอ้ยยังไงยังไง
ย
เหมือนอิ่ม
ให้กำลัง
เนี่ย
อ่ะอิ่มกว่าเดิม
ใจให้กำลังใจกันนะครับ
ใจ
เพราะว่าเราร้องไห้ไง แต่ว่าจีโน่นะครับจีโน่
เมื่อเช้ากินแบบ
อืม
สวัสดีคนในยอทอด้วยนะครับในแอปแดงด้วยนะครับ
กินข้าวในรายการอ่ะ
ก็ถ้าทุกคนดู อี พี แปด กันจบแล้วนะครับรู้สึกยังไงกันกับ
อืม
อี พี แปด ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ
อู้ดม
ในยอทอในทุกช่องทางแพลตฟอร์มเลยนะครับ
ที่ ใช
ตอนนี้เรากำลังไล่อ่านเมนต์อยู่นะครับผม
่
อืม
พี่ก้องเป็นไงบ้างเศร้าหรือเปล่า อี พี นี้ให้กำลังใจแบบพี่จอเจดีมากเลย
ครับผมผมก็ร้องไห้ครับรู้สึกว่าความรู้สึกที่เพื่อนพูดมันทัชต่อใจมากเลยครับ
ร้องไห้จริงจังมาก โอ้
ทัช
ทัส บี เอส ด้วยอ่ะ
มัน มันก็เลยอาจจะแบบมีน้ำตาบ้างครับ
ทัสไปว่าอะไรลูก
จับใจไง
อ่าก็คือรู้สึกดีไปกับเพื่อนๆ แล้วก็ได้เห็นมุมมุมของเพื่อนๆ ใช่ไหมที่เราไม่เคยเห็น
ครับใช่ครับ
แล้ววันนั้นที่แบบอุ้ยตกใจแล้วประทับใจหรือว่าทัชใจใครมากที่สุด
ได้ เอ่อ
ในเพื่อนๆเก้าคนที่เล่าออกมา
ผมต่างแรกเลยผมชอบปอนครับเพราะว่าคือผมได้มองตาปอนแล้วคิดถึงหมาที่บ้านเลยครับมันแบบมันแบบว่ามันแบบว่าแบบใสๆแล้วมันร้องไห้แล้วมันแบบว่าบองแบลบองแบลอ่ะแล้วเวลาแบบเวลาแบบร้องไห้จะแบบ แล้วแต่แบบตาตาเขาจะแบบโตๆขึ้นมาหน่อยอะครับมันก็เลยแบบโอ้โหน่ารักมากวันนั้นผมเป็นวันที่แบบโหน่ารักมากจริง
อ๋อ คือรู้สึกว่าเขาน่ารัก
ชอบชอบชอบใช่
อันนี้เรื่องเศร้าหรือเปล่าเราอยู่ อี พี เดียวกันปะเนี่ยหรือยังไง
ใช่จริงใจเหมือนหมาบ้านผมเลยน่ารักมาก
คือชอบที่เขาน่ารักใช่ไหมตาเขาแบบว่าตาชัดใช่ไหม
ใช่ครับ มันมันพูดถึงแบบความบริสุทธิ์ต่อใจครับผมมากกว่า
อ๋อก็เลยรู้สึกดี แต่เมื่อกี้ที่ถามถามเรื่องราวนะเรื่องราว
อ๋อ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 
เรื่องราวที่ทัดใจ
พลาดเล็กน้อยอะแต่ผมแต่ผมโฟกัสผิดจุดอะดิ
เห็นป่ะ
ปอนเกือบซึ้งแล้ว
เริ่มซึ้งแล้ว เรื่องราวของใครเพื่อนที่เก้าคนที่ทัดใจเธอไม่ใช่ว่าหน้าใครร้องไห้แล้วทัดใจ เรื่องราวของใคร
ก็ทัดใจแทบทุกคนเลยครับ
อืม
ก็ถือว่าแบบมันก็ซึ้งแทบทุกคนเพราะว่าทุกคนก็อาจจะแบบเริ่มเปิดใจกันมากขึ้นครับ
ใช่ แล้ว
ไม่แต่แต่แบบว่าแบบคือครูเขามาปลดล็อกไงปลดล็อกบางความรู้สึกที่เขาอาจจะเปิดใจมากกว่านี้ครับ
ใช่ คุณครูชื่ออะไรคะ
คุณครูแพรครับ
เย้
แพร
อ่ะพี่ชากบ้างพี่ชากพี่ชากได้เล่าเรื่องตัวเองด้วยถึงแม้ว่าจะแบบพูดแค่นิดเดียวแต่ก็อู้โดนใจมากเลยกับกับการที่เอาเกียรตินิยมมาฝากคุณอะไรคุณพ่อคุณแม่
คุณใช่ครับผมก็ดีใจที่ได้แบบว่าเป็น อ่าบอกความประทับใจให้กับคุณแม่ผ่านรายการครับก็คิดว่าถ้าแม่ได้ดูอยู่ก็คงจะ
อืม
ประทับใจในตัวผมมากครับผม
คนไหนคนไหน
ใช่เอ้ยจะร้องไห้แล้วเนี่ย
คนไหนคนไหน
เอาเหรอ
แม่ดูอยู่
คุณแม่
คนไหนคนไหน
อ๋ออันนี้คุณคุณน้าคร
คุณนัาแสดงว่าเป็นเรื่องที่เราแบบช่วยพ่อแม่ขายของมาตั้งแต่เด็กเราเห็นมาตั้งแต่เด็กอ่ะสิ่งที่เราจะตอบแทนได้ก็คือ
บ ใช่ ความกตัญญูครับ
อืมกตัญญูไหมจ๊ะทุกวันนี้
รู้สุดๆครับ
สุ ดๆแม่ดูอยู่
แม่ดูอยู่
เขิน
มาที่พี่บีมบ้างดีกว่าพี่บีมได้แบบได้พูดคุยไปและแชร์ไปนี้เป็นยังไงบ้างกับเรื่องตัวเองที่แบบเรามักจะยิ้มให้กับทุกคนเป็นด่านหน้าของเราเลยอ่ะอืม
อ่า ครับก็ใช่เป็นคนเป็นคนติดยิ้มอะไรอย่างงี้ไงแต่ว่าแบบก็ไม่ใช่ทุกครั้งที่เรายิ้มแบบมีความสุขไงมันก็คือแบบมันก็อาจจะมี moment ที่จริงๆเราซ่อนความเศร้าอะไรบางอย่างในใจอะไรเงี้ยแต่แค่เราอยากเป็นพลังงานดีๆอยากเป็นพลังงานบวกอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบไม่อยากอืมใส่ความเป็นพลังงานลบลงไปอะไรเงี้ยครับใช่
เออ และการที่ครูแพรมาบอกเราตรงเนี้ยว่าเราสามารถเราสามารถยิ้มได้ได้จากใจมากขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องแบบฝืนยิ้มอ่ะ
ใช่ก็มันก็ช่วยช่วยได้เยอะเลยครับจากที่แบบอืมได้คุยกับครูแพรมันก็ทำให้เราแบบเออจริงๆบางครั้งเราก็ถ้าเราเศร้าเราก็แสดงความเศร้าออกมาก็ได้เพราะว่า
อืม
ไม่มันบางครั้งมันก็อาจจะไม่ใช่เป็นพลังงานลบเสมอไปมันยังมีคนที่พร้อมอยากจะ support เราอยู่อะไรเงี้ย
ใช่อาจจะมีคนที่อยาก support เราหรือฟังเราระบายว่าเราคิดอะไรอยู่ก็ได้ถูกไหม
ใช่ ใช่ครับ
ก็เป็นเรื่องที่ดีพี่กิตเป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆของกิจอ่ะเหมือนไม่ได้ลองแล้วก็ปลดล็อกไปตั้งแต่ อี พี แรกๆแล้วมันเลยทำให้แบบ อี พี นี้รู้สึกว่าเราเป็นผู้ฟังซะมากกว่าก็อาจจะเห็นว่าแบบส่วนใหญ่กิจจะเป็นคนฟังซะมากไม่ได้พูดอะไรเยอะอืม
อืม
เอฟเฟกต์เนาะ
ใช่
มีซาวด้วย
ก็เลยเออ
แล้วเออแล้วไงต่อค่ะ
<laughs> ก็เลยดีใจที่แบบได้ฟังเรื่องราวของเพื่อนมาเลยทำให้แบบ
ก็จะบอก
เรารู้จักเพื่อนแบบเหมือนเห็นอีกมุมของเพื่อนมากขึ้นอะไรเงี้ยพอเห็นแบบเห็น
อืม
background อะไรเงี้ยมันเลยทำให้เราเข้าใจเพื่อน ในในมุมอื่นๆมากขึ้นอะไรเงี้ยอืมก็เลยแบบดีใจ
เออ
ใช่
แล้วพี่บีเป็นยังไงบ้างได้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  ได้ฟังปุ๊บแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะอยากแบบเขาได้มีอยากอะไรจะคุยบ้างหลังจากที่ดูไปกับเพื่อนๆอีกเก้าคนที่เราได้ฟังเรื่องราวของเขา
เหมือนแบบเราก็ได้รู้จักเพื่อนๆมากขึ้นเออเหมือนแบบบางมุมมองเราอาจจะเห็นแบบเพื่อนๆแค่ภายนอกเงี้ยแต่พอเราได้ รู้เรื่องราวชีวิตเขาที่ผ่านมาแล้วก็ เออเข้าใจเขามากแล้วก็ปรับเข้าหาเขาแต่ละคนได้มากขึ้นใช่เหมือนแบบก็มองว่า
อืม
อะไรที่เราลำบากบางทีเพื่อนอาจจะลำบากกว่าเราก็เยอะอะไรเงี้ยครับใช่
หรือ หรือไม่ก็หรือไม่ก็เอาจริงๆเรื่องความลำบากไม่ได้เป็นตัววัดนะว่าจะทำให้เราสำเร็จมากกว่าใครอ่ะ
<laughs> กำลังจะซึ้งเลย ใช่
หรือ
ใช่ครับ
ครับ
ว่าการการลำบากไม่ได้หมายถึงว่าเราแบบชีวิตจะดูแล้วแบบต้องดิ้นรนกับคนอื่นหรือน่าสงสารอ่ะนึกออกปะเพราะ
ใช่
ครับผม
ว่าการเปรียบเทียบเนี่ยมันก็คือแค่เหมือนเราได้เห็นมากกว่าว่าชีวิตมันมี มันมีอะไรมาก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 กว่าที่เราเห็นถูกไหมแต่ความจริงทุกคนก็ต่อสู้ไม่แพ้กันหรอกเนาะ
อ่า ใช่ครับ
ขอบพระคุณค่ะสำหรับการตบมือ <laughs> ถูกไหมเพราะว่าอาการการดูคนเราเลือกเกิดไม่ได้จริงๆเธอแต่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 ทุกคนมันก็สู้ในแบบของตัวเองอ่ะ
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับ
พี่ก้องเป็นไงบ้างคะพี่ก้อง
ครับ
ตอนนี้ฟิลมีอะไรอยากจะบอกคนที่ดูอยู่หรือเปล่าวันนี้มีอะไรจะเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
เอ้ยเซอร์ไพรส์นะพี่ก้องเร็วๆเลย
ยังไม่บอกเนาะ อ่าเซอร์ไพรส์คือ อี พี เก้า
อ๋อ อี พีเก้าใช่เพราะว่าสัปดาห์หน้า
ที่เราดูตัวอย่างเข้าไปมีอะไร
อี พี เก้า ทุกคนเห็นแล้วใน teaser
เสียงกรี๊ดฉันได้ยิน
เสียงกรี๊ดซึ่งไม่ใช่มาจากคนอื่น
ก็คือ
มาจากพวกเรากันเอง
<laughs> เสียงกรี๊ดที่ดังที่สุดคือ
เสียงกรี๊ด เสียงกรี๊ดที่ดังที่สุดคือไม่รู้คนไหนต้องไปรอดู
<laughs>
เราต้องไปรอดู
คุณเองหรือเปล่า
โอ้ยมันมีคนตัวร้อนแถวตัว ร้อนตัว
แต่ได้ยินพี่จุงกรี๊ดด้วยนะตอนเล่นเมื่อกี้เครื่องกลมๆ
ร้อนตัวแถวนี้ ตอนเล่นตอนเล่นใช่เครื่องกลมๆแล้วก็ที่ทรีท็อปรอบที่แล้วด้วยก็กรี๊ดกันหมดทุกคนก็เลยกรี๊ดกันหมดแหละค่ะ
ไปที่ไหนมาพี่ก้องชื่ออะไรคะ
ครับเออวานานาวาครับ
เออ
โชคดีนะยังโชคดีนะเก็บมาเมื่อกี้
ใช่ก็สัปดาห์หน้าเราจะไปโลดแล่นกันที่วานานาวานะครับส่วนน้ำกันก็ทุกคนจะได้เห็นความสนุกสนุกสนานของพวกเรานะครับก็รอติดตาม
อ่า อ่า
อี พี เก้า กับพุธหน้าด้วยนะครับสี่ทุ่มครึ่งทางช่องสามกดสามสิบสามดูมือถือกดสาม plus ด้วยนะครับ
อ่า ขอตัวแทนหนึ่งคนมาบอกเซอร์ไพรส์
อ๋อย้อนหลังที่ True Vision Now ด้วยนะครับ
อ่าดูได้ทุก อี พี เลย
ดูได้ทุก อี พี เลยครับ
<laughs> ตอนนี้ขอตัวแทนหนึ่งคนครับพูดกิจกรรมดีๆนะครับข่าวเซอร์ไพรส์แฟนๆคลับทุกคนครับเพราะเดี๋ยวเราจะทำการอัดด้วยทุกช่องทาง ใครจะเป็นคนพูดคะ อ่าพูดได้เลยใครก็ได้พูดได้เลยเร็วๆอ่าตบมือ
ใช่อ่า
เพราะว่ามันเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ที่ทุกคนจะต้องดีใจมากกับกับข่าววันนี้
ใช่ ต้อง อ่ะทุกคนต้องบอกนะว่าเรากำลังจะมีเซอร์ไพรส์นะครับ วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้นะครับ เรากำลังจะมี fan meet ใช่ เป็น fan meet อีกครั้งหนึ่งเนาะเรียกว่าเป็น fan meet ส่งท้ายละกันเนาะซึ่งเอิ่ม มีทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบ ที่นั่งอ่าก็จะมีอ่าราคาบัตรด้วยนะครับ มีตั้งแต่ ห้าร้อย หนึ่งพัน สองพันห้าร้อย นะครับ ซึ่ง สองพันห้าร้อย เนี่ยคือ Exclusive มาก ๆ เลยนะทุกคน สี่สิบ ที่นั่งนะครับ มีความพิเศษมอบให้ด้วยอ่าใช่ Benefit ครับ ใช่ รอติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของอ่า Benefit อะไรพวกนี้เนาะ
ใช่ครับ ก็ครั้งเป็น fan meet ส่งท้ายนะครับ กิจกรรมของพวกเรา
ใช่
Boy White The Project นะครับจัดวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมมีบัตร สาม ราคาด้วยกัน ก็รอติดตามเพิ่มเติมทางแฟนเพจของ Boys Vibe The Project ทุกช่องทางเลยนะคร่
ใช
อ่า
ับ
แล้วก็เติมนิดนึงนะคะเราจะมีการขายบัตรกันครั้งแรกนะคะวันที่หนึ่งสิงหาคม
หนึ่งสิงหาคมขายบัตรนะคะทุกคน
อ่า หนึ่งสิงหา รอเลย
คืออยากให้ทุกคนเนี่ยที่แบบติดตามพวกเราหรือเห็นพวกเรามาตั้งแต่ อี พี แรกเนี่ยมาร่วมนะเก็บความทรงจำดีๆนะในในในรอบสุดท้ายนะที่แฟนมีตนี้ที่ใหญ่กว่าเดิมที่เราเคยทำมา
แฟนมีตใช่ครับ ใหญ่กว่าเดิม
ใช
สองร้อยเจ็ดสิบ
่
ที่นั่ง
ใช่
แล้วก็มีพิเศษแค่
จาก
สี่สิบ ที่นั่งที่เป็นราคาบัตร สองพันห้าร้อย ด้วยนะครับ
ใช่
อืม
จากจากหนึ่งร้อยที่นั่งเนี่ยมาเป็นสองร้อยเจ็ดสิบที่นั่งนะ ก็คือเรายังอยากเจอทุกคนมากๆเลย
ใช่
แล้วก็ทุกคนน่าจะได้เห็นแบบช่วงเวลาตั้งแต่ อี พี หนึ่งมาจน อี พี สุดท้ายเนาะกว่าจะถึงวันแฟนมีตก็อยากจะเจ่อทุกคนอีกครั้งหนึ่งมาร่วมกันให้กำลังใจมาร่วมเอ่อเป็นกำลังใจแบบมามาเชียร์พวกเราทั้งสิบคนด้วยนะครับ
ใช ใช่ครับ ต้องบอกเลยว่าแฟนมีตครั้งนี้พิเศษแน่นอนนะครับโชว์จัดเต็มแล้วก็คุณอาจจะได้เห็นอะไรบางอย่างที่คุณยังไม่เคยเห็นจาก
ใช่
สิบ อี พี ที่ผ่านมาด้วย
อ่า
พี่ช้างกับพี่ทีโน่บ้างคู่นี้พูดบ้างว่าเอออยากให้แฟนๆที่แบบรักในคู่ต่างๆเนี่ยมาเพราะว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอน
ครับผมก็ ครับผมก็อยากให้แฟนๆนะครับของทุกคู่ทุกคนนะครับผมมาร่วมกิจกรรมที่เราจัดขึ้นนะครับ ก็เราตั้งใจเราสัญญาว่าเราจะตั้งใจจัด แล้วก็เราจะทุ่มเทกับมันมากๆครับผมก็ ไม่ว่าจะเป็นแฟนอินเตอร์หรือแฟนไทยก็อยากให้มาร่วมร่วมงานเรามากๆครับผม
ใช่ครับ ก็รู้สึกว่าจะพูดไงดีเป็นแบบเป็น special fan meet ของเราเนาะแบบว่าส่งท้ายเอ่อหลังจาก อี พี สิบ อะไรเงี้ยครับวันที่ สิบเจ็ด ก็อยากจะเชิญทุกคนมาจริง ๆ ครับแล้วแล้วก็อ่าจะเปิดบัตรวันที่
มันไม่แฟนประกาศ
หนึ่ง นะครับ ก็อยากเชิญชวนทุกคนมาเยอะๆนะครับ
อ่า
International Fan ไหมสักนิด เปิดบัตรวันที่ หนึ่ง ครับ ขายบัตรวันที่ หนึ่ง สิงหาครับ เปิดเปิดจองบัตรวันที่ หนึ่ง สิงหานะครับผมงานวันที่ สิบเจ็ด สิงหานะครับ มีที่นั่ง สองร้อยเจ็ดสิบ ที่นั่งนะครับผมมีในราคา ห้าร้อย บาท พัน บาท และ สองพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับ สองพันห้าร้อย บาทนี้คือเป็นเฉพาะแค่ สี่สิบ ที่นั่งนะครับ จะมีอ่า benefits ต่างๆ แล้วก็แบบของให้เยอะมากครับผม
เย้เอาคู่คู่ พี่อ่ะ
For for international fans นะครับ we'll we'll have a our first fan meet on
Yes.
on seventeen uh, our second fan meet <laughs> uh,
Not first not not first uh, second fan meeting yes.
Special one.
and a special fan meet on seventeenth of August. We have two hundred seventy seat. Um, there are three type of seat: five hundred baht, one thousand baht, and two thousand five hundred baht. And for two thousand five hundred baht will be a V I P seat. We only have forty seats for that, and we have um, benefits for that too.
For and uh, uh, sale sale and first.
Oh, and for um, for sale, it's First of August will be available for reservation ครับ
อ่าเอาเอาเอาคู่พี่ช้างกับทีโน่อีกนิดนึงค่ะ อยากให้คนที่รักคู่เรา
ครับผมก็อยากให้คนที่รักๆอ๋อเดี๋ยว
อ่ะ
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
อยากให้มาขออีกทีหนึ่งครับ <laughs> ก็อยากให้คนที่รักคู่คู่คู่เรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นคู่ไหนคู่ไหนก็อยากให้ทุกคนมาแฟนมีตของเรานะครับ วันที่ สิบเจ็ด สิงหานะครับ เปิดจองบัตรวันที่ หนึ่ง สิงหาครับ
อ่า
มาเชียร์ช้างทีโน่แล้วก็เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ บี วี หนึ่งถึง บี วี สิบด้วยกันนะครับทุกคน
อ่าพี่ช้างกับพี่ก้องบ้างลูก ฝากนิดนึงว่าแบบแฟนมีตนี้เป็นยังไงบ้าง
อะไรนะครับ
ก็อยากให้ทุกคนมากันเยอะๆนะครับมาให้กำลังใจทุกคู่ทุกเอ่อทุกเรือเลยครับผมก็ จะบอกว่า มีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับแล้วก็มีโชว์พิเศษที่พวกเราตั้งใจทำกันมากๆเลยครับผมมากันเยอะๆนะครับ
พวกเราก็จะตั้งใจซ้อมอย่างดีครับ เพื่อแฟนมีตเลยครับผม
งานนี้พี่ก้องจะทำอะไรบ้าง
อ่ะ ครับผม ก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันครับ เอาเป็นว่าทุกคนต้องว้าวแน่นอนเพราะว่าโชว์สุดพิเศษจากพวกเราบอยไว้นะครับผม
อืม อ่าอ่าเป็นคู่จุงคู่ปอนบ้างเป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหมหวานมากไหม
หวานมากไหม
หวานเหมือนเสื้อ
เออ <laughs> ก็วันที่
อ่า
สิบเจ็ด สิงหาคมนี้นะครับ ก็ฝากติดตามแฟนมีตของพวกเราด้วยนะครับ เริ่มขายบัตรวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนะครับ มี สาม ราคาบัตรด้วยกัน ห้าร้อย บาท หนึ่งพัน บาท แล้วก็ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งพิเศษมาก ๆ เลย สองพันห้าร้อย บาทนั้นเป็น วี ไอ พี seat มีแค่ สี่สิบ ที่นั่งเท่านั้นนะครับ มี benefit มากมาย ก็รอให้ทุกคนมาเจอกับพวกเราวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้นะครับ สถานที่แล้วก็รายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวเราสามารถติดตามได้ทางแฟนเพจของ Boys Vibe The Project นะครับ ตื่นเต้นมาก
อืม
ๆ เพราะว่าบอกเลยว่ามันเป็นแบบแฟนมีตสุด special แล้วก็ทุกคนจะได้มาเจอกันส่งท้ายก่อนที่เราจะจบปิดโปรเจกต์นี้ไปนะครับ แล้วก็คะแนนโหวตเราก็จะบอกวันนั้นด้วยใช่ไหมพี่มาวิน
น่าจะ
เอ้ย ทุกคนก็จะได้รู้นะครับว่าใครอ่ะจะเป็น
ลุ้นแน่นอน
สอง ดาวดวงใหม่ของวงการบันเทิงไทยนะครับ
ว้าว
เพราะฉะนั้นทุกคนต้องโหวตให้กับพวกเรานะครับ ผ่านทางแอป e m o s แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท boys vibe the project ดอท คอม นะครับ ทุกคนสามารถโหวตได้ถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะครับ
อ่าพี่ปอไอพี่พี่บีมพี่บีมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากครับ ก็คือพอรู้ก็คือแบบวิแบบ มันกำลังจะมาอีกแล้ว
ใช่
อ๋อ
จะมาอีกแล้วอะไรคืออะไรจะมาอีกแล้ว
ใช่แต่ก็คือถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีแหละ เพราะว่าเราแบบอยากจะเจอแฟนคลับทุกๆคนอยู่แล้ว ใช่ แล้วก็เชื่อว่าถึงณวันนั้นน่ะมันต้องเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆ แล้วก็ณวันนั้นน่ะทุก อี พี ได้ฉายหมดแล้ว เราสามารถเมาส์ได้เต็มที่แล้ว เออ เราเราแบบ
บอกเลยว่าแฟด
เบอร์บอกเลยเมาส์แฟตแน่นอน เพราะว่าเราเก็บเก็บเรื่องเราไว้เยอะมากๆอะไรเงี้ยอาจจะมีแบบเรื่อง behind the scene อะไรที่เราพูดได้มากขึ้นก็ได้ ใช่ไหมเออก็อยาก
ใช่ใช่
อยากเชิญชวนทุกคนครับให้ให้มา
พูดผิดชีวิตเปลี่ยนเลย
อ่าพี่จอเจกับพี่บีบ้างค่ะถ้าเกิดแบบอยากได้โชว์อยากได้เจอแฟนๆเนี่ยอ้อนแฟนๆหน่อยให้มาอย่าลืมรอจองเลยนะ
ครับ เอาก่อนเลยครับมา
<laughs> ก็ขอให้มากันเยอะๆนะครับ อย่างที่บอกคือจะมีโชว์สุดพิเศษมากมายจากพวกเราแน่นอน เพราะว่ามันเป็น เนาะแฟนมีตครั้งใหญ่ของพวกเราเลย แล้วก็มีอะไรเซอร์ไพรส์มากมายแน่นอน อะไรที่ทุกคนไม่ได้เห็นก็อาจจะได้เห็น เอออย่างนี้ดีกว่า แล้วก็ยังไงดีอะตอนนี้
ทำไมมันมาเวนี้ได้ล่ะ ก็ได้เห็นโชว์สุดพิเศษแล้วก็
คำคม
คำคมเหรอครับผม
ให้เหมาะกับแฟนมีตที่จะถึง
อืม เอาเป็นว่าก็คือมาเนี่ยก็จะได้เจอพวกเรานะครับทั้ง สิบ คนแล้วก็บอกเลยว่าจะมี special show สุดพิเศษและความน่ารักของพวกเราเต็มที่แน่นอนครับผม บอกเลยถ้าไม่มาเนี่ยเสียใจแน่นอนครับ แต่แต่แต่ว่าถ้ามาก็จะเสียตังค์เลยครับ <laughs> แต่ก็รบกวนรบกวนเสียตังค์ให้พวกเราด้วยนะครับผม
สามารถเสียตังค์ได้เท่าไหร่บ้าง
สามารถเสีย สามารถเสียตังค์ได้ที่เริ่มต้นนะครับ ห้าร้อย บาทนะครับผม แล้วก็ พัน แล้วก็ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผม ส่วน สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็จะมีแค่ สี่สิบ ที่นั่งเท่านั้นนะครับผม แล้วก็จะมี benefit ที่จะมีอะไรสิทธิพิเศษมากมายที่จะแบบนี่แต่ยังตอนนี้ขอบอกไว้ก่อนแล้วกันนะครับผม ถ้าอยากรู้ก็สามารถมาซื้อบัตรได้นะครับผมวันที่ หนึ่ง เดือนหน้านะครับผมสิงหา เดือนหน้าเดือนอะไรอ่ะ เดือนหน้าเดือน
พี่ชาพูดกับพี่ก้องไปแล้วฮะมา
มีคนถามว่าจองบัตรได้ที่ไหนครับ แต่ว่าเดี๋ยวน่าจะบอกรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวแจ้งรายละเอียดนะครับ แล้วก็จองบัตรเริ่มวันที่ หนึ่ง สิงหาครับ เดี๋ยวรายละเอียดน่าจะขึ้นในเพจ Boy Vibe ทั้งหมดเลยครับ
อ่าพี่กิตเป็นไงบ้างตื่นเต้นไหมคะ
ครับก็ตื่นเต้นมากแล้วเพื่อนๆก็น่าจะพูดไปหมดแล้วก็ <laughs> ก็ใครที่พลาดความสนุกในแฟนมีตครั้งแรกก็อยากมาให้มาเจอกันในแฟนมีตครั้งนี้ก็คิดว่าก็น่าจะสนุกยิ่งกว่าครั้งแรกแน่นอนครับ
อ่าเป็นไงบ้างดีใจไหมทุกคน
ดีใจค่ะ
ดีใจไหม อันนี้คืออันนี้คือแบบว่าโอ้โหเป็นแบบสุดท้ายจริง ๆ เนาะ
ใช่
ต้องมีความพิเศษมากแน่นอน
ใช่
ไม่ไม่แบบว่าจบโปรเจกต์ไงครับพี่
ยังไม่สุดท้ายยังไม่สุดท้ายยังมีอีกได้เรื่อยๆเราอาจจะ
สุดท้ายไม่สุดท้ายครับ
ถ้าแฟนเออใช่ถ้าแฟนมีตรอบนี้เต็มเนี่ย เราก็จะมีไป
ใช่ถ้ารอบนี้เต็มเราก็จะมีอีก
เราสามารถมีได้อีก ยี่สิบ รอบก็มีได้ครับผม
อ่าถ้าเกิดอุ้ยอันนี้คือใกล้จบแล้ววันนี้ เดี๋ยวเราจะต้องบอก
Good night
อ่านิดนึงอย่าลืมติดตามนะครับ เรื่องการโหวตการจองบัตรและรวมถึง อี พี เก้า เราก็ต้องกลับมาเจอกันอีกค่ะ
โอ้ตอนนี้มีอะไรให้ติดตามเยอะนะครับ ทุกคนท่องไว้นะครับ มี สาม อย่างนะครับ หลังจากนี้นะครับหนึ่งนะครับโหวตให้พวกรบกวนโหวตให้พวกเราด้วยนะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน e m o s แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท boysvibetheproject นะครับสองนะครับ อาทิตย์หน้าเรามี อี พี เก้า นะครับ ทุกวันพุธนะครับเอ่อทางช่อง สาม กด สามสิบสาม แล้วก็ย้อนหลังมีที่เดียวนะครับ ทางแอป TrueVisions Now นะครับ ข้อ สาม นะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือเราจะมี fan meet special fan meet นะครับ ก็คือวันที่ สิบเจ็ด สิงหานะครับ เปิดจองบัตรวันที่ หนึ่ง สิงหานะครับโดยส่วนรายละเอียดต่างๆ ก็เดี๋ยวจะบอกในทางเพจ Official นะครับทุกคน
ต้องจ้า
สามข้อ
ตลอดไป
ฝากแล้วครับฝากโหวตโหวตว่าโหวตได้ที่ไหนบ้าง
อ่ะขอโหวตพูดเลยอ่ะ
ลงลึกอีกทีนึงเมื่อกี้โหวตได้สองช่องทางทำยังไงบ้างครับพี่โน่
ก็สามารถโหวตได้ทางแอปพลิเคชัน eMOS นะครับ แล้วก็ www เอ่อ www dot boysvibetheproject dot com ครับผม
อ่า
มีอ่าเอ่อ flash sale นะครับตอนนี้เดี๋ยวว่ารายละเอียดจะบอกทุกอ่านะครับ
ค่ะ
จะมีทั้ง flash sale แล้วก็มีแบบว่า แปดจุดแปด Black Friday แล้วก็จะมีตอนที่ดู Ep เก้า กับ Ep สิบ ก็คือถ้าดู Ep เก้า ซื้อตอนนั้นอ่ะก็จะคูณ สอง เลยนะครับ สมมติคุณซื้อ ร้อย บาทไอ้ร้อย coin ก็จะได้ สองร้อย coin แต่ถ้าเป็น Ep สิบ คุณซื้อ ร้อย coin ก็จะได้ สามร้อย coin oh my god
เยอะมากอ่ะบอกบอกกราฟอีกทีหนึ่งค่ะ ตอนนี้ห้าอันดับแรกมีใครบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยโหวตคนที่เอ่อตัวเองรักเนาะอ่าตอนนี้ห้าอันดับแรกมีอะไรมีใครบ้าง
อันดับห้าจ้ายกมือหน่อยจ้า อันดับห้าพี่บีมจ้า อันดับสี่จ้า อันดับสี่อันดับสี่พี่บีจ้า อันดับสามอันดับสามพี่โน่จ้า อันดับสองอันดับสองปอนจ้า อันดับหนึ่งอันดับหนึ่งพี่ช้างจ้า
เพราะฉะนั้นนี้ถ้าเกิดอยากเอ่อรักใครเชียร์บีวีไหนโหวตได้เลยนะ
ใช่ครับ ขอบคุณทุกเอ่อการโหวตนะครับ เป็นแบบว่าทำให้พวกเราแบบเหมือนเติมเต็มเป็นพลังให้เราแบบว่าจะมี energy มาต่อสู้ไม่ใช่ต่อสู้สิเขาเรียกว่าอะไรนะที่จะทำงานในทุกๆวัน แล้วก็เขาเรียกนะทำงานผลิตงานดีๆ ใช่ครับ แล้วก็ขอบคุณที่โหวตให้ผมแล้วก็เพื่อนๆทุกคน บี วี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทุกคนครับ
อ่าพี่ชาส่งทุกคนเข้านอนหน่อยกล่อม
ฝันฝันดีนะครับทุกคนก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีครับฝันถึงผมด้วยนะครับ ฝันถึงผมด้วยนะครับอ่ะคุณก้องคุณก้อง
เอาพี่ก้องฝากบ้าง
ครับครับผมก็ ก็ ก็ตอนนี้ก็ขอตัวไปนอนก่อนนะครับ
แป๊บหนึ่งนะคะ ส่ง ส่ง
โอเค
ส่งเขา
โอเค ก็ขอให้ทุกคนก็นอนหลับฝันดีนะครับ ขอบคุณที่มาดูพวกเราบอยไวทั้ง สิบ คนนะครับ ก็รับรองว่าคืนนี้ฝันดีแน่นอนครับผม
อ่า
เจอกันใหม่นะครับ
เจอกัน
อ่ะพี่
อี พีเก้า
พูด
นะคะ
ได้ค่ะ Good night นะคะ ฝันดีค่ะ